มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดู รีโว 2.4 ใช่ป่ะครับ 2.8 5 เกียร์2.8 5 เกียร์ตัวนี้ถ้าเป็นปีเก่ามันจะเป็น ถ้ามันจะแยกกันนะครับสำหรับรีโว 2.8 2.4 มี 6 เกียร์กับ 5 เกียร์ถ้า 6 เกียร์ก็อารมณ์จะเป็นชุดแปลง 11 นิ้ว แต่ทีนี้ของลูกค้าเป็น 2.8 5 เกียร์ก็ยังเป็นไฟวินวีโก้เราอยู่เหมือนเดิม ทีนี้ ลูกค้าแค่ remap มาถามว่าใส่ทองแดงได้ไหมได้ครับตัวนี้ลูกค้าเลยเลือกเป็นที่ชุดแปลง remap กำลังชุดยอดฮิตเลย ก็ step ของทางร้านก็เหมือนเดิมนะครับหวีใหม่ งานของเราก็หวีใหม่อย่างเดียวครับ นี่เลย หวีเราไม่มีการทำสีนะครับหวีใหม่ทองแดง US ครับ วีโก้ปลายเกียร์วีโก้ ทองแดง US โครง4สปริงครับเน้นใช้งานเงียบๆไฟวงไฟวินเรามีล้างให้เรียบร้อยอะแดปเตอร์ นี่เลยครับชุดนี้ก็อยู่ 12,500 นี่เลยครับ มาเดี๋ยวดูวิธีการติดตั้งของช่างเรา นี่เลยครับ ทีนี้เราก็การติดตั้งเราจะเน้นเรื่องการติดตั้งมากกว่านะครับคือชุดคลัตช์ก็ไล่ๆไม่หนีกันเท่าไหร่ครับ คือชุดคลัตช์มีคุณภาพของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วประมาณ 50% ทีนี้เรามาเน้นเรื่องการติดตั้งถ้าเกิดว่าช่างติดตั้งหรือช่างดูแลการ ปรับระยะไฟวินการติดตั้งการใส่มองดู เรื่องระยะหวีคลัตช์ ปลายหวีชูมากชูน้อย คุณภาพของคลัตช์ก็จะมี 100% คือไม่ใช่ว่าจะดีแค่คลัตช์อย่างเดียว นี่เลยครับนี่คือการ ต่อไปก็จะเป็นการใส่หวี การใส่หวีของเราก็ไม่มีอะไรมาก สปายเกียร์ เสียบ เพื่อนำหวีคลัตช์เข้า ทำไมถึงต้องใช้สปายเกียร์เสียบไว้เพื่อ ให้ประคองแผ่นไม่ใช่ครับคือการที่เราจะยัดเกียร์เข้าเราต้องมี ศูนย์ที่ตรงถ้าเรายัดไม่ตรง เราฝืนเข้า มันจะไปโดนเฟืองตรงกลางของแผ่น แล้วทีนี้จะทำให้เฟืองสึกหรอได้เร็วขึ้น ถ้าเราใส่เข้าไปไม่ตรงปุ๊บมันจะเบียดเลย นี่เลยครับเราก็มีสปายเกียร์ ที่ต้องประคองไว้ เวลาเรายัดหัวหมูทำให้เราเข้าง่าย นี่เลยครับก็ นี่นะครับรถลูกค้าเป็นรถส่งของรถตู้ส่งของครับ เน้นใช้งานลูกค้าแค่ remap มา แต่ก็ เราก็แนะนำให้ใส่ทองแดงครับเพราะว่าเราเน้นว่าคือใช้งานยาวๆครับ ทองแดงไม่ได้หมายความว่า รถ remap อย่างเดียวจะใส่ทองแดงไม่ได้หรือต้องใส่ผ้าผสมอย่างเดียวอ๋อไม่จำเป็นครับคือสเปคที่ร้านจะได้หมดครับขอแค่เรา ปรับระยะให้ลูกค้าดีๆให้เข้าเกียร์ง่ายอะไรง่าย ใช้งานปกติเหมือนกันครับผมว่าน่าจะใช้ได้ทนกว่า ผ้าผสมด้วยซ้ำไป แต่แค่ราคามันสูงเฉยๆครับเราเลยไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่ถ้าลูกค้าไหวที่ราคาเราก็โอเค พอยิงเสร็จเราไม่ได้หมายความว่ายิงให้แน่นนะครับ เรามาเก็บงานอีกทีหนึ่งคือใช้เบอร์12ตอกเพื่อประคองดูว่าน็อตตัวนี้โอเคอยู่ในระดับที่เราคิดว่าอยู่อ่ะยังไงก็อยู่อ่ะ เรามาเก็บงานอีกทีหนึ่งครับถ้ายิงไม่แน่นมีแน่นอนครับเข้าเกียร์ยากอะไรยากแน่นอน นี่เลย คือเรายกทุกวันครับไม่ต้องห่วงครับเรามีการคำนวณมีการรู้หลัก ปลายหวีชูมากชูน้อยเราดูได้ง่ายๆเลยครับนี่ เปอร์เซ็นต์ของคลัตช์แต่ละตัวมันจะทำมาไม่เหมือนกัน 0.5 0.3 0.0 เราจะทำการยกของหวีคลัตช์ไม่เท่ากัน ก็ถ้าสนใจยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนมีมานำเสนอ ใน Revo 2.8 5 เกียร์ชุดแปลง ดีแม็ก ทองแดง US